อยากนั่งแบบนี้มานานแล้วเนาะแต่ไม่มีคนขับให้ไม่ใช่ สวัสดีครับผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับวันนี้ผมขอเป็นคุณชายสักวันหนึ่งนะครับอยากนั่งแบบนี้มานานแล้วเนาะแต่ไม่มีคนขับให้ ไม่ใช่วันนี้ผมจะมารีวิวรถรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรถที่ผมอะมีคำถามอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นผู้บริหารนะครับหรือเจ้าของบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยหรือต้องใช้คำว่าผู้ใหญ่ในประเทศไทยนะครับใช้รถรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็รถรุ่นนี้ขายดีมากนะครับเลยอยากรู้ว่าจริงๆอ่ะรถรุ่นนี้ทำไมมันถึงเป็นที่ไว้วางใจของผู้ใหญ่แล้วก็ผู้บริหารระดับหนึ่งนะครับแต่สำหรับผมนะที่ผมลองโคตรสบายเลยนะครับมาดูรีวิวรถรุ่นนี้ดีกว่าครับเป็น Volks Caravelle นะครับตัวเครื่องดีเซลปี สองพันสิบสอง นะครับตัวนี้ เป็น Volks Caravelle ตัว แอล ซี ไอ นะครับ แอล ซี ไอ คือคันนี้จะเป็นไฟข้างหน้าเป็น Daylight เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน ดีเซลเทอร์โบนะครับประหยัดมากๆเลยเพราะคนส่วนใหญ่ที่ใช้รถเยอะๆเนี่ยอยากได้เครื่องดีเซลอยู่แล้วนะครับตัวนี้เบาะข้างหลังเป็น วี ไอ พี เป็นไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวข้างในอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ความ private คือกระจกข้างตรงกลางเนี่ยเป็นกระจกสองชั้นนะครับ private มากๆเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นยางขอบ สิบเจ็ด ให้ความนุ่มสบายได้ค่อนข้างดียางนี้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะครับปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นข้างในดีกว่าว่ารถคันนี้มีออปชั่นอะไรบ้างโอเคครับมาดูข้างในนะครับตัวนี้ผมสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วเนาะเครื่องดีเซลอ่ะเขาบอกว่าดังผมว่าไม่ดังนะผมว่าเนี่ยเข้ามานั่งข้างในก็ไม่ได้เสียงดังมากนะครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยจะไม่ได้เป็น multifunction เนาะแต่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกส่วนใหญ่มีนะครับไฟออโต้มี พับกระจกออโต้มีนะครับพวงมาลัยตัดแสงมีนะครับตัวนี้ก็จะติดทีวีมาเรียบร้อยแล้วข้างหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับแยกซ้ายขวาแอร์เย็นดีนะครับแต่มีคนจะบ่นว่าแอร์ข้างหลังอาจจะเย็นน้อยหน่อยก็อาจจะต้องรอเขานิดนึงนะครับตัวนี้ตัวปิด traction control เนาะนะครับอ่าตัวปิด traction control นะครับตัวนี้สองตัวนี้จะเป็นตัวปรับประตูซ้ายขวานะครับจริงๆตัวนี้เป็นปรับประตูไฟฟ้าแล้วถ้าเอาไปทำเองนี่ราคาเป็นแสนเลยนะครับเนี่ยผมเปิดให้ดูอ่าแล้วสามารถปิดตรงนี้ไฟฟ้าได้เลยโอเค เดี๋ยวผมว่าเราไปนั่งดูข้างหลังดีกว่าว่าออปชันข้างหลังมีอะไรบ้าง โอเคครับ ความรู้สึกอย่างแรกเนาะ ประตูไฟฟ้านะครับ ผมว่าสบายดีเนาะ อย่างที่สองตัวนี้เป็นเครื่องเสียงนะครับ เป็น Focal หมดแล้วนะครับ ผมอยากให้ดูอย่างแรกคือเบาะ ตัวนี้จะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับ ซึ่งเขาทำมาใหม่นะครับ สามารถปรับไฟฟ้าตรงนี้ได้นะครับ ปรับได้ทั้งขึ้นลงนะครับ ปรับขาได้ อ่า เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ อ่า นี้ปรับหน้าลงขึ้นหน้าหลังได้อีกนะครับ ปรับขาได้ด้วยนะ สบายมาก ขออนุญาตนะครับ วางขาได้ถึงแบบนี้เลย จริงนอนได้เลยครับ โอเคไหม แล้วก็ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้จะเป็นมองมุมมองของคนนั่งนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นวิทยุเนาะ อย่างที่ผมบอกเนาะ ลำโพง Focal นะครับ ทำใหม่ทั้งหมดนะครับ มีเครื่องเสียง Pioneer อย่างดีนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นออโต้หมด นี่นะครับ ถ้าผมกด position เนาะ อ่า position ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ position แรกเนาะ position ลงนะครับ position จะมี สอง อันถูกไหมครับ อ่า ผมกดขึ้นแล้ว อันนี้ position อีกอันหนึ่งนะครับ เพิ่มความ private มาก เอาง่ายๆว่าเราจะคุยธุระอะไรที่เป็นเรื่อง serious เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ทีวีนะครับ แค่นี้ก็สบายมากๆแล้วนะครับ อ่า เราสามารถปรับขึ้นลงทีวีตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ อ่า นี่ นะครับ ปรับลง นะครับ เปิดทีวีได้ อ่า เปิดตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ มี แอล อี ดี ด้วยนะครับ มี แอล อี ดี ได้ด้วยนะครับ ทุกอย่างอย่างสบายมากนะครับ อ่า ตัวนี้เบาะเป็นการเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เราสามารถปรับได้จากตรงนี้เนาะ เนี่ย ตรงนี้ก็สามารถปรับขาขึ้นมาได้ นะครับ อ่า ปรับหน้า ปรับหลังนะครับ ปรับยกขึ้นมาได้นะครับ เอนเบาะทุกอย่าง ตรงนี้เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอก อย่างสบายครับ แอร์นะครับ ก็จะเป็นตู้แอร์แยกนะครับ แยกหมดเลยเนาะ เป็นไฟแยกนะครับ แล้วก็ที่นั่งด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นที่นั่งนั่งได้อีกสามท่านนะครับ อย่าง วี ไอ พี เลยด้วย ไม่ได้นั่งไม่สบายนะครับ นั่งโคตรสบายเลยนะครับ แล้วก็จะมีแอร์แยกของแต่ละท่านอีกเหมือนกัน โอเคไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวไปสรุปดีกว่าครับ ว่ารถจริงๆ คันนี้เหมาะกับใครนะครับ แล้วราคาเท่าไหร่ โอเคครับ ผมรีวิวทั้งออปชันข้างในนะครับ แล้วก็ตัวภายนอกของ Caravelle ปี สองพันสิบสอง ตัวเครื่องดีเซลนี้นะครับ รถคันนี้เหมาะกับใครสำหรับไอเดียผมเนาะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเป็นรถตู้นะครับ ที่เน้นความสบายนะครับ แล้วก็ วี ไอ พี จริงๆนะครับ อย่างที่สองเนี่ย ผมว่าเน้น เขาเรียกอะไรนะ ลุคออกมาดูโอเคจากภายนอกนะครับ แล้วก็ต้องการความเป็น ส่วนตัวนะครับ ผมว่าโคตรส่วนตัวเลยโดยเฉพาะกระจก สอง ชั้นนะครับ อย่างที่ สอง คือมันประหยัดน้ำมันครับ มันเป็นเครื่องดีเซลนะครับ เพราะจริงๆ ถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ย อย่าง Toyota Alphard ที่เขาใช้ส่วนใหญ่นะจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับ ก็จะกินน้ำมันมากกว่านะครับ แล้วก็การดูแลรักษาเดี๋ยวนี้ไม่ยากครับ เดี๋ยวนี้อู่ดูแลของตัวโฟล์กับ Audi เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วด้วย แล้วก็คันนี้เรื่องที่ต้องซ่อมมาจัดการมาหมดแล้วนะครับ เราสามารถได้รถยุโรปนะครับ เป็นรถตู้เนาะเทียบเท่าผู้บริหารเนี่ยในราคาเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผมพูดไม่ผิดนะครับ บางที่ยังขาย เจ็ดแสน กว่าอยู่เลย วันนี้ หกแสนแปด หกแปดเก้า นะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถตู้ยุโรปเทียบเท่าท่านผู้บริหารนะครับ ใครสนใจคันนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะครับ อยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ